วันนี้มา first flight เครื่องบินซูสามสิบให้ลูกค้านะครับผมติดล้อด้วยนะครับผมลำนี้ พื้นนะครับผมพื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นพื้นดินนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบวิ่งนะครับ first flight ให้ลูกค้าชุดพร้อมบิน ลูกค้าติดล้อด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาทดสอบ First Flight เครื่องบินซูสามสิบก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม เป็นเครื่องบินซูสามสิบของค่าย Nik Rc นะครับผมเป็นชุดพร้อมบินลูกค้าติดตั้งชุดล้อด้วยนะครับเผื่อจะได้เล่นเวลาขึ้นลงได้ง่ายนะครับผมก็เป็นล้อขนาดสองนิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ trim ซ้าย trim ขวานะครับผม ก็เป็นเครื่องบินของค่าย Nik Rc Hobby นะครับ เครื่องบินซูสามสิบนะครับ ก็เอาไปเล่นให้สนุกสนานนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูสเปคชุดไฟที่ผมจัดให้ลูกค้านะครับสเปคชุดไฟก็จะเป็นมอเตอร์ สองพันเจ็ดร้อย เค วี นะครับ ใบพัดขนาด หก นิ้วนะครับ เป็นใบพัดเนื้อไนลอน แล้วก็ speed สี่สิบ แอมป์นะครับผม เป็นยี่ห้อ Skywalker Hobby Wing นะครับ แล้วก็ servo เฟืองโลหะ สอง ตัวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สามพัน อ่า สาม เซลล์นะครับผม แบตเตอรี่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม หกสิบ ซี ตัวที่ผมใช้เล่นประจำนะครับ แล้วก็รีโมท FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ มีสายคล้องรีโมทแถมให้นะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องชาร์จนะครับ เป็นตัว บี สาม ชุดนี้ผมจะแถมตัวใบพัดให้ด้วยนะครับ ผมเป็นใบพัดเนื้อไนลอนนะครับ เนื้อไนลอนจะมีความเหนียวกว่าเนื้อพลาสติกนะครับ ผมก็มีความคงทนดีกว่านะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็จากประสบการณ์ในการเล่นนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นการเล่นท่าต่างๆนะครับ การบินควงสว่าน การบินบิน low pass การบินหงายท้องนะครับ ผมก็ทดสอบก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็มี list รายการไม่มากนะครับ ผมเวลาทดสอบ ผมจะทดสอบประมาณอย่างต่ำนะครับ ก็ สามสี่นาทีขึ้นไปนะครับผมจะไม่ทดสอบแค่
มา landing ครับผม
สองสาม นาทีนะครับ เพราะว่าถ้าทดสอบประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที สอง นาทีอย่างนี้มันเอาตรงๆก็ยังไม่ได้รู้อาการของเครื่องบินนะครับ อีกอย่างก็ยังไม่ได้รู้ว่ามอเตอร์แบตเตอรี่ speed มีเข้ากันหรือยังนะครับ ผมก็ต้องให้มันเล่นนานๆหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็ สี่ถึงห้า นาทีขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรไหมครับ ก็จะถ้ามีปัญหาต่างๆ อาจจะเป็นมอเตอร์ไหม้หรือ servo ไม่ทำงานหรือมีปัญหาที่นอกเหนือจากนี้เราก็จะได้แก้ปัญหาได้ทันนะครับ ก่อนจะส่งถึงมือลูกค้า นี่ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมทดสอบบินให้นานๆหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็สี่นาทีขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นชุดพร้อมบินถ้าท่านใดที่ติดตามผมก็จะเห็นว่าคลิปมันยาวนะครับ ก็ผมก็ต้องบินนานๆนะครับ เพราะว่าบินนิดเดียวไม่รู้อะไรนะครับ ผมเอาง่ายๆก็ถ้าจะส่งงานลูกค้าก็บินให้มันนานๆให้มันรู้ไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าบิน ทดสอบให้รู้ว่าบินขึ้นแค่นี้ก็จัดส่งให้ลูกค้านี้มันไม่ใช่นะครับผม ก็ต้อง ดูอาการด้วยนะครับ ว่าเครื่องบินเป็นลักษณะยังไงชุดไฟเป็นยังไงนะครับ ขั้นต่ำก็อย่างน้อย ห้า นาทีนะครับสำหรับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การบิน เล่นท่าการบิน low pass การบินเอียงซ้ายเอียงขวาการควงสว่านตีลังกานะครับ ผมก็ให้มันได้ทุกท่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพื้น จะเรียกว่าพื้นรันเวย์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นพื้นดินนะครับ ดินผสมกับหินด้วยเป็นพื้นที่ เอาง่ายๆก็คือไม่เหมาะกับการเล่นเครื่องบินแหละ แต่มันจำเป็นครับวันนี้ เพราะว่าลูกค้าก็รอนานแล้วครับ เพราะว่าเมื่อวันวันก่อนก็ฝนตกครับ บินทดสอบไม่ได้ ก็วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ จึงได้ทดสอบให้ลูกค้า เป็นพื้นไม่เรียบเลยนะครับ ซึ่งไม่เหมาะเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ใครที่เล่นเครื่องบิน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะลงได้ไหมเนาะอันนี้ผมก็ first flight ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่ามันจะลงได้ไหมนะครับ พื้นอย่างนี้เป็นพื้นขรุขระมากนะครับ ทั้งหินทั้งดินทั้ง โคลนจาก น้ำต่างๆนะครับ เนี่ยถ้าเรามองเห็นจะเห็นเป็นน้ำขังนะครับ เกิดจากฝนตกนะครับ เป็นโคลนด้วยนะครับ ก็ มาดูนะครับว่าเราจะ landing ลงได้นิ่งไหมครับ กับชุดล้อเครื่องบินซูสามสิบขนาดสองนิ้วนะครับ ถ้าเป็นพื้นอย่างนี้ก็กดดันอยู่นะครับ เวลา landing ก็ ไม่รู้ว่าก็ถ้ามัน ไม่ได้ก็คือมันจะทำให้เครื่องบินเนี่ยเสียศูนย์เลยนะครับผมถ้ามันเวลามันลงแล้วกระทบกับพื้น กับก้อนหินอย่างนี้ครับ นี่เราก็มาดูนะครับ นี่นะครับก็ลงได้นะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ เหตุผลมันชนก้อนหินนะครับ มาดูพื้นครับ พื้นมันเป็นดิน มีดินแล้วก็หินครับผมเวลาลงก็พวกนี้ครับ ไม่เหมาะกับการเล่นนะครับผมถ้าลูกค้าเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นที่เป็น ที่เป็นพื้นปูนนะครับผมอันนี้มันจำเป็นครับงานจำเป็น first ต้อง first flight ให้ลูกค้านะครับ เนี่ยครับพื้นมันไม่ค่อยดี ก็ลงได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ นี่ครับเดี๋ยว จะส่งให้ลูกค้านะครับผมโอเคครับ